นะครับพับคอขึ้นหน่อยครับ พับได้ครับ ผมคลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับผม HONDA JAZZ GK นะครับผมอันดับแรกเลยก็ต้องถอดแต่ก่อนนะครับผม ตั้งแต่ตรงกลางนะครับ จะใช้เป็นประแจดาวนะครับผม ตัวนี้นะครับ อาจจะแน่นๆหน่อยเพราะมันมีกันคายเขียวๆนี้อยู่นะครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับสองฝั่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรูนี้กับฝั่งโน้นนะครับ
ตรงรุ่นนะ
นี่ก็จะ แป้นแต่ก็จะหลุดออกมานะครับ ก็ปลดสายนะครับผมตรงนี้จะมีเขี้ยวขาวๆอยู่นะครับสำหรับตัวปลั๊กแอร์แบ็กนะครับผมจับเขี้ยวทั้งสองข้างแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็ออกแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาถอดตัวพวงมาลัยแล้วนะครับ ผมตรงนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์10นะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ขันนะครับผม ตอนขันก็แนะนำให้ แก๊กนั่นแหละหมุนมาทางขวาให้พวงมาลัยล็อกก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยขันออก ตรงนี้จะแน่นนิดนึงนะ จะแน่นหน่อยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับผม ระวังรูดดีกว่านะครับ ตรงนี้ พอเราคลายได้เกือบจะสุดแล้วนะครับ เรา ไขกุญแจนะครับแล้วก็ตั้งพวงมาลัยให้ตรงนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าถอดพวงมาลัยออกมาแล้วนะครับ โดยที่ไม่ตั้งก่อนอ่ะเวลาใส่เข้าไปมันจะเล็งยากนะครับ ว่าจะตรงไม่ตรงนะ ก่อนถอดเราต้องเล็งให้ตรงที่สุดก่อนนะครับ ดูการคลายหน่อยดูการคลายหน่อยครับ นี่ครับที่มันแน่นมันแน่นเพราะตัวนี้ครับ นะฮะ ไข น็อตหัวแฉกตรงนี้ออกนะครับ ติดตั้งสายหลอกแอร์แบ็กเข้าไปนะครับผมจริงๆตัวนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่จะมีไฟโชว์ที่หน้าปัดนะครับ เป็นแดงๆนะครับผมแต่ถ้าใส่ตัวนั้นก็จะไม่โชว์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่สายไหนเข้าไหนก็ได้นะครับ นี่ ปอกแล้วก็แท็บเข้าไปได้เลยนะครับกับตัวปลั๊กแอร์แบ็กที่เราถอดออกมานะครับ
ต้องจับ
ข้อควรระวังก็คือเวลาถอดออกมาแล้วอย่าหมุนตัวนี้นะครับ ผมให้มันอยู่ท่าเดิมนะครับ ถ้าหมุนเกิน3 รอบครึ่งแป้นแต่ตัวนี้ขาดนะครับ หลายหลายพันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงคอนะครับ จะมีลูกศรบอกนะครับ top นะครับ ผมตรงนี้นะ top นี่ชี้ขึ้นบนให้ตรงที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตคอกลับเข้าไปได้เลยนะครับ ด้านหนึ่งตัวผู้ด้านหนึ่งตัวเมียนะครับ เพื่อจะเสียบแล้วก็ร้อยสายขึ้นมาเสียบแต่เรานะครับ นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ ปีนยาว ต่อแล้วเราก็ร้อยสายขึ้นมาตรงช่องด้านนี้นะครับ จะมีช่องอยู่นะ อันนี้ก็จะใส่คอพับแล้วนะครับผมคอพับแล้วก็ แถบเข้าไปกับเส้นบวกเส้นเดียวนะครับผม ต่อสายไฟพันเทปสายเรียบร้อยก็ขันน็อตได้เลยนะครับ สำหรับการติดตั้งพวงมาลัยนะครับผมถ้าเป็นแป้นแต่แบบนี้นะครับเขาจะมีกาวในตัวอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผมต่อแค่ไฟบวกเข้าไปนะครับแบบที่มันต้องต่อบวกลบเราต้องใช้ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปตรงช่วงนี้นะแล้วก็กาวเสียบนี่นะครับผมเพื่อให้ มันครบวงจรนะครับในกาว แล้วก็ใส่พวงมาลัยได้เลยนะครับตรงนี้ ใส่พวงมาลัยขันน็อตก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อแต่ทีหลังนะครับ สายสีดำพันเก็บไว้ได้เลยนะครับพันปลายไว้ด้วยเดี๋ยวกันจะมาแตะขั้วบวกเดี๋ยวแตะค้างนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่ยัดแป้นแต่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองบีบแต่หน่อยครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราพับคอนะครับพับคอขึ้นหน่อยครับ นี่ พับได้ครับ พวงมาลัยสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่งานเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายแดงนะครับโอเค สวยงามนะครับผมสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยครับ นะฮะ แบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย14 นิ้วนะครับผม คอเวิร์กเบลนะครับผมมีสีไทเทสีดำสีเงินนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม